โอ้แล้วด่านมันด้วยนะ
โอ้ย
ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้ว
เดียว
เงียบจังเลย
ดูอยู่ แป้งแป้งไม่ใช่
เอออ๋อ Trapper Trapper ได้ยินเสียง trap เมื่อกี้ หรือเปล่าวะหรือว่าหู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 ฝาดไปเอง โอเค Trapper จริงๆเอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนหลอนได้ยินเสียงไอ้ Huntress ปาขวานวะ หลอนไปหมดแล้วนี่โอ้ มามา
อ้าว
วัด อ่ะมามาจุกสักหน่อยเอามันเล่นกับพี่อยู่อ่ะดินดินออกเลย
โอเคพี่โอเค
โอ๊ยไอ้ห่ามันเดินเร็วจังเลยเนี่ย มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วเอ้า
ไม่มีแล้ว
Yes, sir. Yes, sir.
ขอโทษเพื่อนกูกดผิดพี่ผมผมกดพับไม้ตรงแมทเทปไปแล้ว
โอ๊ยอะไร ดูดูดูเออ
โอ้โหเหี้ยวางได้แบบ เนียบเนียนสุดๆไปเลย
มัด มันมันมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
อ้าว
มันมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยพี่ ผมเนียนไง
เนี่ย
เนียนปาร์
ไปเลย ไม่โดดครับ
เดี๋ยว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 ผมกดแท็บไอ้นั่นนะ รอ
เฮ้ยอุ้ยเกือบ เฮ้ยเหยียบแถบตัวเองไม่ดีโง่เฮ้ย หรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ผมผมเมื่อกี้ผมกดแท็บ
Dude, stop.
ชิบหายแล้ว
เอ้ยมัน
ลงห้องวีด้วยนะ
มันมันมัน ผมบอกให้ไหม
พี่พี่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างไอ้วิหารเลยพี่
ใช่ มันหายไปไหนก็ไม่รู้มันมันหลงไฟตัวเองเฮ้ย ชิบหายแล้วไม้ตรงนี้ วะบัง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  มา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 เคสมากูเอา perk ลุงบินมาอย่างน้อยมันลุกไม่ได้กูก็ให้มัน สักหน่อยวะเฮ้ย
รีครบไวแล้ว
เดี๋ยวไปลงไปช่วย
ผมยังงงมากเลยเมื่อกี้มัน
โอเค
กดตายยากไปแล้วนี้
โอ้มันอมตะศูนย์จุดหนึ่งวิเองโอ้โหโคตรกากเลยถ้ามันมานี่
มาฮุกนี้พี่มัน
บุ้ม
ปลดไงปลดแตบ
ไปเลยไปเลยเราไปเลยไปเลยไป
ปลดแตบ
ซิ่วครับซิ่ว
ปลดแตบ
หิวเลยหิวเลย
ฮิวฮิว
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันเปิกมา เฮ้ยมัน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 ไล่พี่มันไล่พี่ อะไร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 
พี่เล่นนะแมทดีกว่า
เอ้ยทำไมมันไม่บอด สุดยอดจริง โอเค เออ
เครื่องแมทเครื่องแมทที่เราเอ่อ
พังก็พังไปเถอะ ไม้กูหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม้ ไฟหมดแล้ว หาเคสแล้ว
กูได้ใช้แล้วเว้ย
ว่ะ เรียกความศรัทธากลับมาว่ะ อยู่นิ่งๆดี ไอ้เคสมันจะวิ่งไปหามันทำไมเหรอเฮ้ยสายตาสั้นนี่
แต่
อะไรมันมันเดินมาแล้วเดินใครเขาจู้กัน
ขนาดผมรู้นะเนี่ยว่าว่าว่าบ้านเล็กมันมีแถบอยู่ผมยังเหยียบได้อะ
โดดข้ามโดดข้ามเร็ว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 เฮ้ยมันมันไปหา เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไป
มามาผมนี่แหละ
ชิบหายแล้วหลุดทันไหมนะ เฮ้ยแล้วไอ้เคสล่ะ
เคสเคส
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะชิบหายแล้ว
พี่ข้างหลังพี่อะพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่ได้โอเคโอเค ไปไปไปเปิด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 ครับ
Dude, stop.
ไม่ตรงนี้ก็ดีพี่
มันแขวนไม่ได้เหรอ
อ๋อ
บัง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 หลุดแล้ว หลุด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 ไอ้ชิบหาย
ไอ้แย่ข้อผมแหลกชิบหายเลย
เฮ้ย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  หายเอ้ย
ปล่อยวางว่ะ
ดีเดี๋ยวพี่ออกเอง
ไอ้พี่ เออสวยพี่
ดีลูกไอ้สัตว์ มา
มาเรือใหญ่
เดี๋ยวพี่แล้ว ไม่ได้หรอกนะไอ้โง่
ผมปั่นไง
เฮ้ย
แบบ ถ้าเราล้มอยู่แล้วมันติดแบบขั้นขั้นที่สองเลยอย่างเงี้ยผมผมว่าไม่โคตรโกงเลย
อืม มันอยู่ไหนกันนี่ น่าจะเล่นไม่ค่อย
ข้างมาเลยนะมันไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเขาเด็ดเขาเด็ดวางไหมไอสัตว์ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงล่ะ โอ้โหแบบนี้หน่อย
ปั่นต่อเรือเล็ก เรือเล็กเสร็จแล้วเหรอยังไม่เสร็จ
ไหนกัน เอ้ยโอ้ไฟฉายแคนเซิลบิงไปดิโง่เอ้ย ไปละ มันอยู่ตรงเครื่องเหรอ อะไรวะน่ะทำ
อยู่เครื่อง
มันทำอะไรวะ วืดสองรอบเฮ้ย
Dude, stop. Let me go.
ไป
เฮ้ยอย่าไปบูลลี่เขาอย่าบูลลี่เขา
Dude, I'm gonna report you.
โอ้เดี๋ยวอะไรพี่อะไรพี่
กันนะพี่
อะไรพี่อะไรพี่ ฮิวเลยไหมไปแอบฮิวดีกว่า
อยู่แบบนานดาน
โทษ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 
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เจอกูดิ
เฮ้ย มันจะอุ้มไหม
ไอ้เหี้ยบ่นจะบิงไกลไม่ก็บิงไกลโคตรเลย
มันมันไม่อุ้มเหรอ อุ้มไหมมันอุ้มไหม
ไปยักหน้าไปยักหน้า โบ๊ะเอาเรียบร้อย
อะไรวะ มือมันติดตรงนี้โอ้โห
จ้าเอตัวเอ
อาจารย์เอฮะ นั่นไง
หวาย เฟกแท็กซี่ไง
ไปแท็กซี่ แล้วก็มาวนอยู่อย่างนี้แล้วก็ตายทิ้งเฉยๆ
ช่วยได้พี่ช่วยได้เลย
เออไปเลยไปเลยไปเลย
สวย
เอ้า
สวยอุ้ยเฮียโนวันไอ้สัตว์
อุ้ยชิบหายแล้ว
เนิร์ดบ้านไหนเนี่ยไอ้เฮีย
ไปไปไปเพื่อนยากชิบหายแล้วกู ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยโอเคเอายังไม่เปิดวัด
บ้านเล็ก เปิดมา
พี่วิ่งไม่ทันมัน เอาทันด้วยนะ
พี่ ได้ไหมล่ะพี่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
<laughs>
โอ้โห เอ๊ะหมดลาพ่อ
โอเคโอเคยังมีศรัทธาอยู่ปะ
อ่าเรียบร้อย ทานในตายา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โอ้
เฮ้ยตีไม่โดนอีกโง่เอ้ยเอาตรงนี้ไม่มีไม้วัด ไว้อะ
ไวอาการ มันปล่อยไปไหนวะนะอีกา ปล่อยแบบไม่มีโคโนมิก
กลับไหมมันกลับไหม มีแถวหลังไหม
ไม่มีพี่
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อย ว่าแล้ว ถ้าไอ้ hitbox ตอนนั้นทำไมไอ้ตอน hitbox เมื่อกี้นี่ทำไมทำไมทำไมมันโดนพี่วะมันควรโดนผมไม่ใช่เหรอพี่จริงปะ
เออ หลอนไปหมดแล้วเกม
หน้าเฮียร์
โอเคศรัทธารอบที่สอง ไปกลับไปไอ้หนุ่ม เออมันกลับไปอุ้มแล้วว่ะโอ้ชิบหายแล้วดิวตายว่ะ
<laughs> มันอุ้มไม่ได้พี่ เอาอุ้มได้แล้วชิบหายแล้ว
นี่พอดีไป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 
เฮ้ยตัวพี่ โหดีนะมีสปีด
ฟินถึงใจหัวใจสุดขั้ว
พี่
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูติดติด
เรียบร้อย
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
โคเยอะไง
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเรียบร้อย
ตายยากโอเคตายหา เออ
ดาเมดาเม
สามทุ่มสิบเจ็ด
ดาเมโอดาเมดาเมโอ
ขึ้นวา เหยียบแถบตัวเองง่ายโง่ไป
วิวาร อ้าว
สะดุ้งโยงไปเลยไปเลยไปเลย
เหยียบแต่ตัวเองได้งู
พี่นึกว่ามันจะมาเหยียบแถบไปแถบตัวเองง่ายโง่ไป
วิวาร